สไตล์ชุดนักเรียนอังกฤษที่ดูสง่างาม และบริสุทธิ์นี่แหละครับที่เราต้องการชุดนักเรียนเลย มีเครื่องแบบแบบอื่นอีกไหมวะ เดี๋ยวนะ นี่ไง เอานี้ไปแข่งเลยได้ไหมขี้เกียจแต่ง <laughs> เฮ้ยย่า เฮ้ชนะจริงด้วยชุดนักเรียนเรา รองเท้าแตะไปเรียน <laughs> ก็ยังได้เนาะ คือบางทีก็ไม่รู้จะแต่งยังไงนะเล่นไปเล่นมา หรูหราล่าเริงค้นหาไม่มี ล่าเริงอย่างเดียว ชุดนี้ เฮ้ยก็ดูดีนะนิกกี้ up to you ด้วย เฮ้ยหมวกสวยหมวกเหมาะคือจริงๆมันแต่งตรงกับหัวข้อนะครับแต่ชุดมันไม่ได้ดูเข้ากันเลยอ่ะคุณกำลังเบื่อกับการเล่นเกมนิกกี้แบบเดิมๆใช่หรือไม่ถ้าหากคุณคิดว่าการแต่งตัวน่ารักน่ารักมันง่ายเกินไป เรามี challenge ใหม่มาท้าทาย ก็คือนี่ ไงถือห่วงยางด้วยเอานี่แหละไปประกวด ก็สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม 360 mobi Nikki กันอีกแล้วหลังจาก part ที่แล้วและ part ก่อนหน้าครับที่เราเคยเล่นไปแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อจริงๆก็เล่นจากบทที่1จบไปแล้วครับแล้วก็บทที่2ก็จบแล้ว ต่อไปเป็นบทที่3ครับที่ต้องเล่นต่อไปแล้วผมเล่นไปเล่นมาแล้วแบบเล่นไปเล่นมาบางทีมันมีหัวข้อให้แต่งตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวที่ผมไม่อยากแต่งอะไรเงี้ยหรือไม่ค่อยชอบอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็เกิดไอเดียบางอย่างขึ้นมาครับคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกมแนวนี้เนี่ยเราก็จะแต่งตัวให้มันแบบน่ารักน่ารักเพื่อผ่านด่านใช่ไหมแต่งตัวให้ดูดีแต่ว่า วันนี้มันจะไม่ใช่อย่างนั้นครับวันนี้ผมได้ไอเดียใหม่ก็คือ เราจะแต่งตัวยังไงก็ได้ให้มันประหลาดประหลาดที่สุดแต่ว่าเราจะผ่านด่านไปด้วยชุดประหลาดประหลาด <laughs> โคตรทำร้ายเกมให้แต่งแบบวุฒและปานี่มาดูกันครับว่านิกกี้ของเราจะเรียบร้อยสง่างามได้แค่ไหน <laughs> หัวเราะชั่วร้ายมาก <laughs> ชุดไหนดีชุดนักเรียนนี่4ดาวเลยเหรอ4หัวใจสินี่เลยกระโปรง <laughs> จริงๆจะว่ามันไม่เหมาะก็ได้นะแต่ว่ามันก็ยังดูเหมาะกันอยู่นะซะงั้นอะไรวะเราจะแกล้งแต่งตัวให้มันกาวๆไม่ใช่เหรอ ทำไมมันกลายเป็นดูดีวะเดี๋ยวนะ ตอนต้นคลิปเราพูดว่าอะไร นี่ใส่เข็ม <laughs> มันใส่ยังไงวะเข็มขัดตรงนี้ใส่ที่รัดเอวเนี่ยเอาเลย แล้วก็ปิดฉากด้วยผ้าปิดหน้าครับมา <laughs> แต่งตัวแบบนี้แหละลุยเลยนิกกี้ ดูชุด <laughs> โอ้มันเป็นไงฝั่งเราอบอุ่นกว่าด้วยความอบอุ่นที่มีสง่างาม <laughs> แถวบ้านเรียกสง่างามแล้ว โอ้ย ด้วยผ้าพันคอและผ้าปิดปากที่มีนะครับ ด้วยฝีมือการแต่งตัวของนิกกี้ ทั้งผ้าพันคอที่แสนอบอุ่น และผ้าปิดปากที่แสนน่ารัก ผสมเข้ากับสายรัดเอวที่ไม่รู้จะรัดไปทำไม กับถุงใส่ปลาทองที่ถือมาเดินเล่นเฉยๆทำให้เราได้คะแนนระดับ S เลยทีเดียว โอ้โห ได้วะ เล่นอย่างนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะ คือแบบบางทีเราแต่งน่ารักน่ารักแล้วมันเบื่อไง มันเครียดเล่นอย่างนี้นี่กาว โคตรกาว ได้ยินว่าอยู่กับโมโม่จะสวยอย่างสม <laughs> สวยสมบูรณ์แบบ โอ้โมโม่เอ็งดูผิดละโอ้โหได้ของหายากด้วยเป็นไง ต้องแต่งอย่างนี้นะครับ ได้ของหายากเลย มา ดูซิว่าด่านต่อไปจะอะไร มา เจอน้องโลลิด้วย ด่านต่อไป มาแต่งตัวแข่งกับน้องโลลิเมื่อกี้ครับ เขาแต่งมาอย่างแบบน่ารัก ความสดชื่นอ่อนหวานของสาวธรรมชาติ search ว่าเสื้อผ้าเซ็ตสาวป่า เสื้อผ้าเซ็ตสาวป่า ผม search แล้วไม่มีครับโมโม่โมโม่ใจเย็นนะ ถ้าเราค้นแค่สาวป่าได้ไหม กวางสาวป่านี่ไงใช่ไหมเราจะแต่งตัวให้เข้ากับธรรมชาติเองไม่ต้องห่วง ต้องเป็นทรงผมที่เป็นมิตรกับธรรมชาติครับแป๊บหนึ่งนะโอเค อันนี้มันเป็นเดรสใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราใส่ถุงเท้าเลย ถุงเท้านี่ครับแบบธรรมชาติ ตรงไหนวะเนี่ย นี่ลายดอกธรรมชาติของเรา ในป่าต้องมีหมีแพนด้าใส่รองเท้าแพนด้าเข้าไป ธรรมชาติต้องมีน้ำในน้ำมีปลาเอาปลามาอีกแล้วด้วยการแต่งตัวของนิกกี้ของเราแล้ว ต้องเรียบง่ายนี่ดูความเรียบง่ายของเราชนะ รอยยิ้มสดใสชนะชนะ สายตาจิตด้วย อย่างเธอสู้ฉันไม่ได้หรอก ชนะ ด้วยการผสมผสานกับธรรมชาติที่งดงาม ทั้งลายดอกไม้ที่ต้นขาของนิกกี้ และกวางเรนเดียร์ที่ส่งผ่านถึงฤดูหนาว ฤดูหนาวมันมีดอกไม้งอกงี้เหรอ และด้วยดอกไม้ที่ประดับบนหัวที่งดงาม พร้อมกับผ้าปิดปากที่ไม่รู้ใส่มาทำไม นอกจากกวางเรนเดียร์แล้วยังมีปลาทองที่ถือใส่ถุงมาด้วย ปิดฉากด้วยรองเท้าแพนด้าที่พร้อมจะเข้านอนแล้ว นับว่าเป็นการแต่งตัวที่ mix and match จริงๆ ชนะ อุ้ยด่านต่อไปมี2ทางฮะ ทางนี้เป็น กางเกงเหรอ อ่านชื่อด่านเอาไปไม่ได้ สาวน้อยที่ชอบเล่นกีฬา อาโรนมากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเลย อ๋อ เป็นนักเรียนพละนะครับ จะมาแข่งกับเราโอ้โหดูใส่ชุด เซ็กซี่เชียว มารับ quest ดูซิว่าให้แต่งอะไร การ costume ชุดกีฬานักวิ่ง นักวิ่ง นักวิ่ง บอกเลยว่านักวิ่งของเรา ต้องมาพร้อมกับความน่ารักสดใสอยู่แล้ว คือเวลาไปเล่นกีฬาใครเขาก็ใช้แพนด้านั่นแหละใช่ไหมแบบจะได้มีความสามารถของกังฟูแพนด้าติดมาด้วย ใช่แล้ว โอ้โห เป็นข้อ <laughs> อ้างที่ทุเรศมากเลย ไม่ได้มีความเข้ากันเลย เวลาสาวๆเนี่ยไปเล่นกีฬาครับต้องใส่กางเกงสั้นๆนะครับแบบจะทำให้คู่ต่อสู้ที่เป็นผู้ชายเนี่ยหวั่นไหวได้ แล้วก็แบบพลาดท่าเสียทีเสียแต้มได้ <laughs> ใช่แล้ว โอ้สุดยอด ความคิดแนวคิดนี้แม่งการแต่งตัวที่คำนวณถึงชัยชนะมีความรักธรรมชาติเหมือนเดิมเหมือนเดิม มีแพนด้าแล้วต้องมีดอกไม้และป่าไผ่รองเท้าที่เหมาะจะใส่ไปวิ่ง ก็ต้องเป็นแบบรองเท้าที่มีส้นนะครับ จะได้วิ่งไปสะดุดล้มไป เรียกคะแนนสงสารจากคู่แข่ง โอ้สุดยอดบอกเลย ระหว่างวิ่งเนี่ยเราอาจจะตกน้ำได้ เอาห่วงยางไปด้วย <laughs> ช่วยชีวิตเพื่อนๆได้ มา เอ้ยมาแล้ว นี่แหละ ชุดนักวิ่งของเรามาพร้อมห่วงยางช่วยชีวิตเผื่อใครวิ่งตกน้ำ เรารักเพื่อนๆด้วยคะแนนแบบนี้เรียกคะแนนได้แน่นอน เป็นคนใจรักเพื่อนค่ะ เป็นคนเห็นแก่ส่วนรวม ยอมลำบากถือห่วงยางมา yes บอกเลยว่าแรง S แน่นอนใช่ไหม ขอดูแรง <laughs> นั่นไง S ด้วย ด้วยความเป็นสาวจิตใจเมตตาอารีของเธอ ที่มาพร้อมกับห่วงยางช่วยชีวิต เพื่อว่าเพื่อนๆนักวิ่งเกิดวิ่งไถลดุดรันเวย์ตกน้ำไป เธอก็พร้อมที่จะโยนห่วงยางช่วยทุกคนเลยได้รับคะแนนพิเศษจากกรรมการ พร้อมกับกระเป๋าที่มาพร้อมกับความน่ารักสดใส ข้างในมียาหม่องตาโป๊ยเซียน เอาไว้ดมระหว่างทางเผื่อจะเป็นลม พร้อมกับชุดนอนแพนด้าน่ารักสดใส รู้สึกเหนื่อยตรงไหนนอนได้ตรงนั้น พร้อมกับรองเท้าวิ่งที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน และไม่รู้จะใส่ไปทำไมแบบนี้ ทำให้เธอได้รับคะแนนอย่างสูงสุดในการประกวดครั้งนี้นะครับ โอ้ยสงสารน้องอาโรนที่มาแพ้คนแบบนี้ แซงนี่แซงแซงแซงดูด้วยดูด้วยแซงใคร <laughs> เป็นไง ผมแต่งตัวสวยกว่าใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะพี่กิฟต์ <laughs> แล้วครับพอชนะก็เริ่มอยากจะได้ใจครับ นี่เวทีประกวดคอลเลกชัน <laughs> นี่ นักสืบเชอร์ล็อกโฮมมาค้นหาคู่ต่อสู้เลย น้อง พุทธพิชดาดา อ่านว่าอะไรวะ หัวข้อคือนักสืบเชอร์ล็อกโฮมใช่ไหมได้เลยนักสืบนักสืบ แป๊บหนึ่งนักสืบใช่ไหมผมมีไอเดียแล้วถ้าผมแต่งอย่างนี้แล้วไม่ชนะนะ ผมจะงอนเกมนี้มากครับ มันไม่มีโบหูกระต่ายด้านหน้าเหรอมีแต่ด้านหลังอะ่ะ ผมคือยอดนักสืบม.ปลายคุโดชินิจิถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ชื่อของเขาก็คือ ยอดนักสืบรุ่นจิ๋วนิกกี้ โอ้ ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีคุณภาพนะครับ รู้ว่านักสืบต้องแต่งตัวเหมือนโคนัน ใครแต่งตัวเหมือนโคนันมากกว่าคนนั้นชนะ เอาว่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีครับที่เล่นเกมแต่งตัวยังไงให้สนุก <laughs> โละความคิดที่ว่าเราต้องแต่งตัวให้น่ารักน่ารักเสมอไปทิ้งไปครับ <laughs> วันนี้เรามาเล่นการแต่งตัวแบบใหม่กันดีกว่า นี่เลยแต่งเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์ไปอวดเพื่อนๆด้วยนะแม่งแบบ <laughs> คือแบบอย่างนี้ก็ชนะเหรออะไรเงี้ยคงจะฮาดี เอาละครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ